ปีที่แล้วราคาอยู่ที่ล้านกว่าบาท มาปีนี้ตกอยู่ 700,000 กลางๆ เท่านั้นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ได้นำรถสวยราคาดีมาให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆวันนะครับ วันนี้เราอยู่กับค่าย Honda นะครับ เป็นเจ้า Civic FE เครื่อง 1,500 cc เบนซินเทอร์โบ คันนี้เป็นตัว EL Plus นะครับ ปี 2021 แต่งเป็นตัว RS ไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลเท่านั้นเอง ออปชั่นเบื้องต้นมีดังนี้นะครับ ไฟหน้า Full LED ไฟ Ambient Light เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัส 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Navi มีคู่มือ บุ๊คเซอร์วิส กุญแจสำรองครบ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รับประกันการโอน 100% ป้ายทะเบียนเราใส่เพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าจบจริงๆ เรามีป้ายกรุงเทพให้ใหม่ครับผม พิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตมาแล้ว 8 เดือนส่งดีส่งตรง และมีรายรับ 2 เท่าของค่างวด รับรถคันนี้ได้เลยภายใน 1 ชั่วโมง รถจอดอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคถนนกาญจนาภิเษก สนใจติดต่อ LINE ID @53motor อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คันต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ